เสียมแม่มันกลมยาว ถากให้เป็นทรงกลมกลม ถากให้มันกลม เสียง ถากไปเรื่อยๆ เอาเนี่ย ตัวสุดท้ายละ พักก่อน ทรายมาขัด
กระดาษใต้นั่นมันเปิดหนา
ไปฮอกก็มาค่ะ ไปพุ่นละเน่มเพ้อพุ่นละคือว่าไปเจ้าของนั่น มารอกินภาษีอีกแล้ว เจ้าเลยรอกินภาษีข่อยไปมาแล้วมื้อนี้ ข่อยไปคุยกับ
บ่จำเป็นต้องงาม
ปลัดปะเลิดที่รอพุ่นน่ะ
อันถ้าเป็นอย่างคือขาด ไข่มันแดง
เกียงเสืออยู่ใกล้ เออ
โอ้แดงละ
เอายังอยู่บ่อยู่หั่น เฮ้ย เบิดแล้วบ่อยู่หั่น
ว้าว
มีอยู่
40 บาท ถ้าเหมือนนั่นก็เอา
40พอดีตัวอย่างนั้นน่ะ
พี่นั่งนั่งเกีย
อันบ่ตัวเจ้ายังมันก็อยากได้แต่หั่น อย่าไปนั่งเกียกลูก
บะบะ บะบะ
พักก่อนมันสิไหม้
ระวังจุดไฟเลย ห้องระวังจุดไฟดี ควรก่อน
ได้แล้วหูหนึ่ง มันออก อ่ะ พักก่อน สอดเสียก โอ้ย มาดิไทยเรียนใส่บ่ได้มัน
อ่าค่ะ
เอามา โอ๊ย
ถ้าเห็น
สวย
มาว่า ตะลึ แง่แง่ แง่ ฝนจะตกแล้ว จ้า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 
จูดไหม
ไปไม่ถูกเอาเทียมไม่ถูกได้หรอ
เป็นผู้จัดการ
เดี๋ยว
จูดแฮงฟรีเลย
อ่ะ น้องโม
จูดแฮงฟรี
ไปแล้วดูเท่ากับดูไป
อย่ามันหอน
มันกินข้าวด้วยเนาะ
มาแล้วไม่เขาแล้ว
ไฟดับบ่
เบอร์สองมันค่อย
ตอนห้อยเสือก
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย
ขอดนำเพื่อบ่ให้โปงลางติดกัน
ไปออก
เสือกแล้ว ตอนนี้ก็แล้วแล้วเรามาฟังเสียงเบิ่งเด้อ
ข้อยก็เลยถามแต่เด้มันเป็นตามันแม่นอยู่ความเจ้าเว้าอยู่บ่ข้อยอยากรู้เจ้าคือเว้าคือแท้ข้อยหมายถึงว่าจั่งซี้คันเจ้าเว้าแล้วเจ้าบ่
ฟังเสียงเบิ่งเด้อ
อันนี้ข้อยก็บ่ได้ว่าแต่ว่าข้อยถามเจ้าซื่อๆว่าตอนนั้นเจ้าเว้านำข้อยมันคือแม่นบ่เจ้าเว้านำข้อยเจ้าคือเว้าคือแท้ซั่นเด้ความหมายเจ้าคือเว้าเป็นตาเฮ็ด
บ่ทันได้เฮ็ดขา
จัดการได้แท้ซั่นเด้มันเป็นตานี่บ่ข้อยก็บ่ได้ว่าคันเจ้าบ่เว้าข้อยก็บ่ถามเจ้า ข้อยก็ถามเจ้าเบิ่งว่าตอนนั้นเจ้าเว้านำข้อยมันคือแท้ซั่นเด้เดี๋ยวนี้เจ้าคือเว้าคือแท้นะ สรุปแล้วก็คือก็สร้างเขาข้อยก็แล้วไปก็บ่ได้ว่าหยังเพราะว่าเจ้านั่นเว้านำข้อย เจ้านั่นเว้านำข้อยข้อยก็เลยถามเบิ่งว่า
ปวดแขนโอ้ย
มันเป็นตาคือ ในความหมายข้อยอยากรู้จั่งซั้น